เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน Roblox Map G Please นะครับซึ่งนะครับพูดถึงชื่อนี้แล้วนะคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเออถึงสองหรือสามวะเออไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นพาไปนะผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ไปนะฮะโอ้โหแม่งนานแล้วเสียงผมก็ไม่ใช่แบบนี้คุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดูนะคลิปเก่าผมนะซึ่งตอนนี้ map มันก็ยังอยู่นะฮะแต่อ่ามันเป็น map ใหม่นะเป็น map ใหม่นะครับนี่ มันจะมีอ่ากูลนะเออเหมือนเขาเรียกว่าสุ่มอะไรนะสุ่มอะไรนะ แอดมินบอกผมสุ่ม perk อะ perk perk เออ perk สุ่ม perk คุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าเอ่อ perk Cool Tono อาจจะไม่มีนะซึ่งแต่ว่า perk ทำอะไรได้นะฮะ perk เนี่ยนะมันก็จะมีความสามารถอะไรต่างๆที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือสมมุติคุณผู้ชมมาตรงนี้ใช่ไหมกดรับเบ็ดตรงนี้ปุ๊บ เบ็ดที่คุณผู้ชมจะได้เนี่ยมันจะได้ตาม perk สมมุติผมได้ perk เป็นคู Cool Tono ตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมใช้นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเบ็ด Cool Tono แล้วคุณผู้ชมสามารถมาตกได้เลย นะครับซึ่งเบ็ด Cool Tono แม่งโหดขนาดไหนดู โอ้โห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 นะฮะ ก็คือแบบได้ของทุกๆวิทุกๆวิเลยนะครับ เออนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ วันนี้ผู้เล่นใหม่คุณโชคดีมากที่มาเจอคลิปนี้นะซึ่งเชื่อว่าหลายคนเป็นผู้เล่นใหม่แน่นอนครับเนี่ยเดี๋ยวอันดับแรกขออนุญาตรีตัว โอเคครับผมก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะวันนี้เราจะมาสอนทำหมัดและดาบสุดโหดสุดตึงที่อ่าอยากจะมาสอนคุณผู้ชมนะแล้วก็มีสอนวิธีการทำผลตื่นนี่ Electric Fruit คุณผู้ชมเป็นผลที่แบบโอ้โหแม่งโหดที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลที่โหดที่สุดในเกมอีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไร แต่อันดับแรกเราไปดูวิธีการทำโกโจซาโตรุกันเลยดีกว่าครับ สำหรับโกโจซาโตรุนะครับเราเอออันดับแรกขออนุญาตรีวิว skill ก่อนนะฮะก็จะมีสาม skill นะคุณผู้ชม Z X สี่ skill Z นะฮะเป็นยังไงไปดูฮะ แม่งปล่อยอะไรออกไปไม่รู้ไม่โดนด้วยทำไมนะ อย่างนี้นะฮะนี่อย่างนี้ อืมเนี่ย ก็ skill X นะฮะจะเป็นการดึงคู่ต่อสู้เข้ามา มันดึงมันผลักนะ ผลักนะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยมันเขียนว่า push push ก็คือผลักนี่จะเป็น skill การผลักคู่ต่อสู้นี่ สังเกตดีๆมอนมันจะกระเด็นไป อืม ก็ skill C ครับอ่า Purple Explosion นะฮะเป็นการระเบิดนะ เอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะ มันคือคือมันเป็นหมัดโกโจร่างเด็กนะคุณผู้ชมอืมเป็นการปล่อยอะไรออกไปไม่รู้นะโอเค ถ้าดูทันก็ย้อนเข้าไปดูนะแล้วก็วิธีการทำนะครับก็มีอยู่สองวิธีนะครับอย่างแรกคุณผู้ชมมาตรงนี้ใช่ไหม มันจะบอกว่าให้ใช้อ่า Magical Core นะฮะใช้แล้วก็ ห้าพัน supply ค่า supply ก็คือค่านี้คุณผู้ชม ค่าเพชรตรงนี้นะครับ ซึ่งค่า supply นะครับ มันจะ หาได้นะฮะจากการที่คุณผู้ชมมา ลงดันนะ หรือว่าตกปลาตรงนี้ ตกปลาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตกปลาแล้วมันจะมีโอกาสที่จะได้เป็น สมมุติ สมมุติคุณผู้ชมตกได้ starfish นะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าออร่ามันเจิดจ้าเหลือเกินนะ starfish นะฮะเอามาขายกับคุณลุงคนนี้นะฮะถือไว้แล้วกดไป ก็จะได้มาหนึ่งพันนะเออได้มาห้า supply แล้วก็หนึ่งพัน เบลีนะครับแล้วถามว่าตกได้อะไรนะฮะถึงจะได้เอ่อ ค่า gem นะหรือค่าเอ่อ supply เยอะที่สุดนะครับ ก็คือนี่เลยครับให้คุณผู้ชมตกให้ได้นี่เลย sea beast นะตกให้ได้เจ้าทะเลโอ้โหแม่ง นึกว่าปลาไหลไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะ เนี่ยเจ้าทะเลก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะพอคุณผู้ชมได้แล้วเอามาขายแล้วดูจำนวนที่ได้นะฮะ ห้าหมื่นเบลีกับหนึ่งหมื่น supply นะซึ่งบอกเลยว่าให้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ วิธีการหานะครับ อ่า Magical Core เนี่ยนะก็ให้เรามาตกปลานี่แหละนะเนี่ยเดี๋ยวผมตกให้ดู เออเนี่ยเดี๋ยวเอาเบ็ดก่อน นี่ เนี่ยสมมุติตกไปใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะได้นี่ Red Orb Blue Orb เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนดูก่อนเนี่ย Red Orb นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ Blue Orb หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับซึ่ง Red Orb กับ Blue Orb นะคุณผู้ชมกดมาตรงนี้ที่มันเป็นรูปค้อนน่ะ เออ แล้วมันจะมีบอกว่า Magical Core เนี่ยนะใช้อะไรบ้างนะกดข้ามไปปั๊บ แล้วมาที่กระเป๋าตรงนี้นี่ Magical Core หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมพอได้ Magical Core แล้วก็ทำได้เลยนะแล้วก็ ห้าพัน supply นะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะตกปลานะครับ ให้ตามผมมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมมาที่เกาะนี้นะครับนี่ ตรงไปนะเฮ้ยใช่นี่ไหมวะ หนึ่งไหมดูก่อน แม่งหาไม่เจอคุณผู้ชมช่างมันแล้วกัน นะครับก็เอาเป็นว่านะครับมันหาได้จากการตกปลาแล้วก็การตีมอนนะเออถ้าคุณผู้ชมเห็นมอนแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะเออผมไม่รู้ว่ามอนมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็วิธีต่อไปเอ้ยไม่ใช่ของอย่างต่อไปนะครับก็คือ นี่ฮะซิดนะครับมา มาดูกันนี่ ซิดเป็นอย่างนี้นะฮะ ฟันได้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับนะซึ่งซิดนี่นะฮะวิธี หาเนี่ยก็แสนจะง่ายเหมือนกันนะฮะซึ่ง ก็มีสองวิธีเหมือนกันนะครับก็คือการเอ่อ เอ้ยไม่จริงๆมันมีวิธีเดียวนะแต่วิธีที่เราจะ craft ของที่เอาไว้เสกบอสซิดเนี่ยนะฮะอ่ามีสองวิธีนะนี่ เราต้องหา Shadow Core มานะซึ่งการที่เราจะหา Shadow Core เราต้องมี Shadow Cloaks นะแล้วก็ Shadow Ring ซึ่งสองอย่างนี้หาได้จากการตกปลาเหมือนกันแล้วก็นะฮะซึ่งมันก็จะยากนิดนึงนะ โอกาสมันจะเท่ากันกับการตีมอนเลยนะถ้าคุณผู้ชมจะตีมอนก็มาที่เกาะตรงนี้ที่เป็นตึกตรงนี้นะ มาบนเกาะแล้วก็ dash มาตามผมมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม มันก็จะบอกว่า Shadow Cloak ห้าเปอร์เซ็นต์ Shadow Ring สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ Shadow Cloak ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็ Shadow Ring นะเป็นแหวน Shadow Ring นะครับ แล้วก็ พอเราได้สองอันนี้มาแล้วนะครับ เราก็ทำการ craft ไป craft ไปปั๊บปั๊บปั๊บเราจะได้มาเป็น Shadow Claw เดี๋ยวนี้นะฮะแล้วพอได้ Shadow Claw แล้วไปที่ไหนนะฮะนี่มาหลังเกาะนี้เลยนะฮะ มายืนตรงนี้นะครับ ตรงนั้นเห็นอะไรไหม เกาะ ตรงนั้นเอ๊ะตรงนั้นเปล่าวะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ อ่ะตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมตามผมมา น่าจะตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ ก่อนที่มันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆ Robux นะตรงนี้ ลงมาแล้วตรงนี้ก็จะมีอ่าเนี่ยมันจะบอกว่ามีโอกาสได้ดาบซิดเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์นะหรือ Shadow Claw แล้วกดไปปุ๊บจะเป็นการเสกบอสขึ้นมา แล้วเราก็ทำการตีไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าเอ่อเรียกว่าไง ดวงดีนะครับก็จะได้เข้ากระเป๋ามาเลยนะฮะอืมโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มาลองตีกันได้ว่าคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะได้ดาบซิดไหมนะดวงดีหรือเปล่านะต้องมาวัดกันดูนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของดาบซิดกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ skill มีสี่ skill นะครับ Z X V เอ่อ Z X C V นะครับอ่ามาดูกันนะ skill Z นะครับ People Slash นี่ฮะเป็นการ slash อย่างนี้ นะครับแล้วก็ skill X ครับผม skill X นี่เป็น skill ที่ตึงนะ เนี่ยเป็นวงกว้างเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็ ต่อไปครับ skill C ครับเป็นการ heal นะครับ สมมติผมโดนตีใช่ไหมเนี่ยเอามาตีกูดิ ปั๊บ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 โอ้โหมันตีผมไม่เข้านะไม่เป็นไรอ่ะ นี่ heal จะ heal อย่างนี้ นี่เลือดก็จะเพิ่มอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต่อไปครับ skill V นะฮะ ประมาณนี้นะ ตายทั้งเกาะนะ skill นี้ โอ้โห โคตรเวอร์นะคุณผู้ชม แม่งเวอร์เกินนะครับคุณผู้ชมนะ เนี่ยดู lag กัน แน่นอนนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำซิดคากิโน โอเคครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการหา ผลปีศาจ Electric นะ Electric Fruit นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะ skill ก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะซึ่งบอกเลยแต่ละ skill แม่งโคตรโหดโคตรตึงนะ skill Z นะครับ เป็นการปล่อยมังกรไปอย่างนี้นะแล้วก็ skill X skill X นี่โหดสุดนะ skill โคตรกว้างแล้วก็โดน one shot ทีเดียวตายเลยนะถ้าโดนเนี่ย ดูนะ ปึ๊บเห็นไหม มันจะแบบ feel เหมือนแบบ one shot ทีเดียวเลยนะคุณผู้ชม แบบว่าถ้ามอนเลือดไม่เยอะเกินไปนะถ้าเป็นบอสโหดๆก็อาจจะไม่แต่ส่วนมากผมลองแล้วมันก็ one shot ได้แทบทุกตัวนะครับแล้วก็ skill C นะฮะจะเป็นการบินนะที่เร็วมากผมน่าจะบินให้ดูทั้งคลิปแล้วเนี่ยเห็นไหม เร็วจัดประหลัดบอกนะเนี่ยถึงกับเลยเนี่ยขนาดหยุดบินแล้วยังเลยมัน นะก็ skill V นะฮะเป็นการเสกบอลลงมานะฮะชื่อว่า Black Ball Impact of God ชื่อชื่อโคตรเท่ skill จะเป็นยังไงมาดู เออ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 เป็นการปล่อยลูกบอลขนาดยักษ์นะลงมาให้ทั่วเกาะเลยนะแล้วตายกันหมดเลย นะครับก็วิธีการทำนะครับอันดับแรกให้คุณผู้ชมมาที่เกาะแรกนะก็มายืนตรงนี้ จะบอกจุด นะแล้วประมาณตรงนี้เล็งไปประมาณตรงนี้นะแล้วบินมาเลย ผมหานะเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ นี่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 เกาะตรงนี้นะเกาะตรงนี้หยุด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  เนี่ยสังเกตอะไรเขียวๆไหม ตรงนี้จะเป็นการลงดันนะเดี๋ยวเราเข้ามาลงนะให้คุณผู้ชมขึ้นมาอีกคนนี้นะครับ ปีนเขาขึ้นไปนะจนถึงที่ที่สูงที่สุดนะนี่ ด้านบนนะครับก็จะมี Electric นะฮะซึ่งจะต้องใช้ห้าร้อย supply นะและ Electric Core นะซึ่งห้าร้อย supply เนี่ยอย่างที่บอกไปหาง่ายอยู่แล้วนะฮะแต่ Electric Core หาได้จากการลงดัน ซึ่งมีโอกาสออกยากมากนะเพราะนี่เป็นผลที่แม่งโหดที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ เข้าไปเลยนะโอ้โหเนี่ยสามารถลงได้นะ Infinity นะ คนทั้งเซิร์ฟมาลงก็ยังได้นะครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาในดันแล้วนะคุณผู้ชมครับทำการตีไปแล้วเนี่ย ปึ๊บ skill X ทีเดียว นะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ skill X ทีเดียวก็จะมีทั้งหมดสาม wave นะคุณผู้ชม ปึ๊บ โอเคตอนนี้ก็จะขึ้นว่า wave สองแล้วนะ อันนี้เป็นตัวบอสนะซึ่งตัวบอสก็จะใช้อ่า Electric Foot เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะกาก กากกว่าเรา มากๆเลย นะ นี่ตีไปเลยตีไปเลยปั๊บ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  ปั๊บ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 ตายดิตายดิเออ ยังไม่ตาย นี่ฮะพอเราตายแล้วครับเราก็จะ warp กลับมานะครับเดี๋ยวเราจะได้สิบห้าล้านเบลีห้าสิบ supply นะครับโอ้โหสิบห้าล้านเบลีมันเยอะชิบหายเลยคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการทำนะคุณผู้ชมได้แล้วใช่ไหมสมมุติ แนะนำก่อนแนะนำก่อน สมมติคุณผู้ชมได้แล้วนะครับ อืมมาที่ก่อนนี้นะ แล้วด้านบนเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมมาทำแล้วใช่ไหม เออแล้วคุณผู้ชมเผลอแบบโอ้เผลอไปกินผลอื่นเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะสมมุติตอนนี้ผมอยู่เกาะแรกแล้วนะคุณผู้ชม ผมจะมาตรงนี้เว้ย นี่สุ่มผมจะทำการสุ่มผลไปปึ๊บ สมมติผมได้ผลชื่อว่านิกยูเนี่ยเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะแล้วผมเผลอกินเข้าไปนะซึ่งการกินผลเราต้องกดสองทีนะคุณผู้ชมอืมกันแบบเผลอกินนะครับ พอคุณผู้ชมกินเข้าไปแล้วนะครับ นี่คุณผู้ชมแบบก็ฉันทำตั้งนาน ฉันจะทำยังไงดีเออแบบกระวนกระวายนะฮะทำตั้งนาน Electric Fruit หายไปแล้วเผลอมากินผลหมีเนี่ยโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยนะครับ วิธีก็คือโอเควิธีก็คือนะฮะถ้าคุณผู้ชมนะครับ กลับไปนะที่เดิมได้เลยอ่าพอคุณผู้ชมมาถึงเกาะนี้แล้วนะฮะโอ้โหเผลอกินผลหมีเข้าไปทำอย่างไรดีเออเชเชเด้ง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 ซะสูงเลยนะครับนี่ตกลงมาปั๊บนี่คุณผู้ชมจะต้องเสียหนึ่งหมื่นนะฮะนี่แต่ผมยังไม่ทำนะผมยังไม่ทำก็เลยโอเคมาเดี๋ยวผมทำโชว์เลยดีกว่านี่ครับหน้าตาของ Electric Core จะเป็นอย่างนี้นะได้มาแล้วก็ทำไปปึ๊บนี่เห็นไหมเออเนี่ยก็จะบอกว่าเปลี่ยนจากผลพอลนะเป็นอย่างนี้แล้วพอทำแล้วคุณผู้ชมก็ไปเปลี่ยนได้นะเออแต่จะเสียเงินหนึ่งเสียเสีย supply หนึ่งหมื่นหรือเปล่าเออถ้าจำไม่ผิดนะอ่าแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคแล้วก็อีกหนึ่งผลนะที่โหดนะฮะอีกหนึ่งผลเลยที่โหดเหมือนกันนะแต่ว่าจะกากกว่า Electric Fruit นะครับก็คือผลนี้เลยคุณผู้ชมนี่แม่งโคตรเท่เลยนะผลหัวกะโหลกนะเออ Ghost Rider นะคุณผู้ชมนะวิธีหาก็คือสุ่มอย่างตรงนี้แหละนะโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นหรือว่าอาจจะผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะ skill ก็ไปดูกันเองนะฮะไม่บอกหรอกฮะไม่อยาก spoil เว้ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากผู้ชมมาเล่น map นี้กันด้วยนะครับผม G Priest นะฮะ map เก่าแต่เล่าใหม่นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ